แนะนำเป็นกบยางเจ้ากบยาง นี่เลยครับ กบยางฟีนิกซ์นะครับนานาตัวนี้เด็ดอย่างไรนะครับนานาผมจะพามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับการออกแบบนะครับก็จะเป็นรูปนกฟีนิกซ์นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย จะมีสาม action ในตัวเองนะครับนานาครับผมก็จะมีตัวใบดีดน้ำนะครับ ใบเคาะนะครับ แล้วก็ใบขาเตะนะครับ ส่วนขนาดเนี่ยนะครับ ก็ขนาด สามจุดหก เซนนะครับ น้ำหนัก หกจุดห้า กรัม มา เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับ โอ้โห ออกแบบมา เสด็จสะเดาเล้าใจเหลือเกินนะนะพลนะนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยสีสันยังสวยสดทุกสีเลยนะครับ อันนี้ที่ผมกำลังโชว์นี่คือสีน้ำเงินนะครับผม เรื่องกันสวะนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ยครับ การวางเบ็ดกันสวะเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น top guard หรือ front guard เนี่ยวางได้สวยงามแล้วก็กันสวะแน่นอนนะครับ ส่วนตัวยางนะครับ ไม่นิ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป ดูระยะการเปิดของเบ็ดนะครับนะนะชึบ แหมกล้องทรยศไม่ซูมอีก <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะนะคงเห็นนะครับ ว่าการเปิดของเบ็ดเนี่ยองศาเบ็ดเปิดเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ตัวนี้อ่ามา โอเคนะครับนะ อย่างนี้นะนะคิดว่าจะพลาดไหมครับ เวลาปลากัด ส่วนเรื่องสีก็เอาตามที่นานาชอบเอานานาถูกใจได้เลยนะครับ มาเลือกสีสันกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อ่าสีแดงจะเป็นตัวสีทองนะครับ ตัวสีเขียวนะครับ สีทองก็จะเป็นตัวสีเทาๆ แล้วก็สีสุดท้ายสีส้มนะครับ ตัวก็จะเป็นสีออกเขียวๆแบบนี้เลยนะครับ ถูกใจสีไหนจัดสีนั้นตามมาตามกันได้ที่ร้าน Fishing for Fun นะครับผม